พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงตำหนิบรรดาเมืองที่พระองค์ทรงทำอัศจรรย์มากกว่าที่เมืองอื่น เพราะชาวเมืองไม่ยอมกลับใจว่า จงวิบัติเถิดเมืองโคราซิน จงวิบัติเถิดเมืองเบธไซดา เพราะถ้าการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่เจ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทระและเมืองไซดอนแล้ว ชาวเมืองเหล่านั้นคงได้นุ่งกระสอบ เอาขี้เถ้าโรยศีรษะ กลับใจเสียนานแล้ว ฉะนั้นเราบอกเจ้าว่าในวันพิพากษาเมืองไทระและเมืองไซดอนจะได้รับโทษเบากว่าเจ้า ส่วนเจ้าเมืองคาเปอรนาอุม เจ้ายกตนขึ้นถึงฟ้าเทียวหรือ ตรงกันข้ามเจ้าจะตกลงไปถึงแดนผู้ตาย เพราะว่าถ้าการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในเจ้าเกิดขึ้นที่เมืองโสโดมแล้ว เมืองโสโดมก็คงจะอยู่จนถึงวันนี้ ฉะนั้นเราบอกเจ้าว่าในวันพิพากษาเมืองโสโดมจะได้รับโทษเบากว่าเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ทุกคำอวยพรตามมาด้วยความรับผิดชอบครับพี่น้อง วันนี้เราฟังพระวรสารอาจจะดูรุนแรงหรือว่าดูโอ้โหพระเจ้า ลงโทษอย่างโหดร้ายทีเดียวมีคำว่าวิบัติหลายครั้งหลายตอนทีเดียวนะครับ แต่พี่น้องที่รักครับ คนที่ได้รับความไว้วางใจเนี่ยหรือว่า เราลองนึกถึงเวลาที่เราได้รับมอบหมายได้รับตำแหน่งหน้าที่ให้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มักจะมีความ ถูกคาดหวังหรือว่าถูกเรียกร้องมากตามลำดับตามหน้าที่ที่เราได้รับผิดชอบนั้นๆ เหมือนกับ พระวาจาตอนหนึ่งของนักบุญลูกานะครับ บทที่ 12 ข้อที่ 48 ที่บอกว่าผู้ใดได้รับฝากไว้มาก ผู้นั้นก็จะถูกทวงกลับไปมากด้วย นี่ก็เป็นที่มาที่ผมเกริ่นตอนต้นว่าทุกคำอวยพรหรือทุกพระพรทุกอย่างที่เรามีเราเป็นเราได้รับเนี่ยล้วนมาพร้อมกับความรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าพระเจ้าประทานพระพรให้กับเราหรือว่าต้องการให้เรา ทำอะไรเพื่อพระองค์นะครับ เพราะว่าแน่นอนแท้จริงแล้วพระองค์ทรงมีทุกอย่างทุกสิ่งพร้อมสรรพอยู่แล้วทั้งอำนาจและก็พระพรนานาประการ แต่คำสอนของพระเยซูเจ้าเรื่องเนี้ยพระองค์ต้องการที่จะเตือนใจเราว่าแม้พระองค์จะทรงทำอัศจรรย์หรือประทานพระพรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม แต่ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของพระพรเหล่านั้นที่ประทานให้กับเราคิดว่ายังไงพระองค์ก็ต้องประทานพระพรก็ต้องช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งก็ต้องให้อภัยบาปเราเสมอ ความคิดเหล่านี้ ก็เหมือนกับการไม่เปิดใจให้พระองค์เข้ามานำทางแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เราได้เป็นพระคริสตเจ้าอีกองค์หนึ่งท่ามกลางเพื่อนพี่น้องเช่นกัน ดังนั้นคนที่ได้รับพระพรหรือว่าได้รับสิ่งดีๆในชีวิตจากพระเจ้าเนี่ยก็ย่อมมีความรับผิดชอบมากกว่าผู้ที่ไม่เคยรู้จักพระองค์ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ รับพระพรเข้ามาในชีวิตของพวกเขาด้วยซ้ำ ความรับผิดชอบเหล่านี้ก็คือเราจะต้องเปิดใจยอมรับพระพรและพระวาจาของพระเจ้าเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้แล้วก็มาปฏิบัติให้เกิดผลจริงในชีวิตประจำวันของเราและที่สำคัญนะครับเราจะต้องเป็นคนกลางที่จะแจกจ่ายพระพรพระราชทานดังกล่าวเหล่านั้นไปยังเพื่อนพี่น้องรอบข้างต่อไปด้วยผ่านทางความช่วยเหลือตามกำลังความสามารถของเราหรือว่าการกระทำสิ่งดีๆกิจการดีๆไม่ว่าจะยิ่งใหญ่หรือว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนั่นก็คือความรับผิดชอบที่เราสามารถทำได้เฉพาะพระพักตร์ของพระเป็นเจ้าแล้วล่ะครับเพราะหากเราได้ใช้พระพรที่เราได้รับจากพระเจ้าอย่างฟุ่มเฟือยหรือว่าอย่างสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าอย่าง ไม่เห็นคุณค่าหรือแม้กระทั่งใช้พระพร โดยเห็นแก่ตัวเฉพาะตัวเราเองแล้วเราก็ พระพรนั้นก็อาจจะหมดไปสักวันหนึ่งก็ได้ ขอให้เราได้เห็นคุณค่าของพระพรที่เราได้รับในแต่ละวันแล้วก็ใช้ให้เกิดผลด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าพระเป็นเจ้าแล้วก็ต่อเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยครับ อาเมน